ด่วน มินพีชญาและแซมยุรนันท์ รอดคดีดังดิไอคอน อัยการยืนยันหลักฐานไม่พอเอาผิด วงการบันเทิงไทยต้องเจอกับข่าวสะเทือนวงการอีกครั้ง เมื่อบอสดาราชื่อดังอย่างมินพีชญาและแซมยุรนันท์ กลายเป็นประเด็นร้อนแรง หลังถูกพาดพิงในคดีฉ้อโกงประชาชนที่เกี่ยวข้องกับบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัด พร้อมกับดาราอีกคนอย่างกันต์ กันตถาวร โดยมีข้อกล่าวหาหนักที่เกี่ยวข้องกับการหลอกลวงประชาชน การนำข้อมูลที่เป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ และการดำเนินธุรกิจในลักษณะที่ผิดกฎหมาย เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นเมื่อกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ได้ทำการสืบสวนคดีดิไอคอนกรุ๊ป และสรุปสำนวนส่งให้อัยการเพื่อพิจารณา โดยมีการตั้งข้อหาหนักกับบริษัทและผู้เกี่ยวข้องรวมถึงดาราดังทั้งสามคน ในข้อกล่าวหาฉ้อโกงประชาชน นำเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน กู้ยืมเงินในลักษณะหลอกลวงประชาชน และการประกอบธุรกิจขายตรงโดยไม่ได้รับอนุญาต หนึ่งในจุดเปลี่ยนที่สำคัญของคดีนี้คือวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อแซมยุรนันท์อดีตนักแส